ถ้าเกิดเราเป็นคนหนึ่งที่ดูหนังสงครามแล้วอินมากๆเลยมีหุ่นยนต์อะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โหไซไฟสุดๆรวมถึงคุณโทนี่ด้วยเนี่ยที่ประดิษฐ์ของต่างๆอะไรมากมายโทนี่เดียวกันนะเราอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีเลยครับในการเรียนระบบไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆโอ้โหการเขียนโปรแกรมอีกอะไรเต็มไปหมดเลยฮะมันมีวิธีง่ายกว่านั้นไหมสวัสดีครับอยู่กับผมเปรม BorntoDev ในรายการสาระเดฟใน3นาทีกิ้ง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 ด้วยปัญหาดังกล่าวที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยเลยมีการรวมตัวกันของกลุ่มคนครับให้เกิดโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Arduino ขึ้นนั่นเองโดยเจ้าตัว Arduino เนี่ยเป็นโครงการ Open Source ครับที่เป็นในรูปแบบของ Electronic Platform เนาะซึ่งสามารถทำให้เราออกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้แบบง่ายๆแผงวงจรอะไรเอ่ยไม่ต้องไปเสียเวลายุ่งอะไรกับมันเยอะครับและรวมถึงการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยก็สามารถเขียนลงไปผ่านโปรแกรมของเขาได้ง่ายขึ้นประหยัดเวลาขึ้นอีกด้วยฮะพูดง่ายๆคือเจ้าตัว Arduino เนี่ยมันเป็นโครงการที่พยายามทำให้การเรียนรู้เรื่องราวของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Input Process Output เป็นเรื่องง่ายขึ้นนั่นเองฮะทำตั้งแต่ออกแบบแผงวงจรเลยไม่ธรรมดาโดยคำว่า Input ในที่นี้ของ Arduino เนี่ยก็คืออุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ในการรับแสงรับเสียงต่างๆนะครับหรือรวมถึงเซ็นเซอร์ในการวัดระยะกับระยะเนี่ยเราก็ผมจะนำเซ็นเซอร์เหล่านี้นะเข้ามาต่อกับอุปกรณ์ Arduino ครับเพื่อที่ให้เขาเนี่ยทำการรับข้อมูลเข้ามานั่นเองเนาะเสร็จแล้วเราทำการเขียนโปรแกรมให้เขาแล้วก็ทำการ output ออกไปยังอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของหลอด LED LCD จอต่างๆนะฮะหรือรวมถึงการแสดงผลออกมาในรูปแบบของเสียงของแสงต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันผ่าน Arduino ฮะแน่นอนไอ้พวกควบคุมมอเตอร์อะไรเงี้ยก็ทำได้นะซึ่งถ้าเกิดถามว่าเซ็นเซอร์เหล่านี้เนี่ยหรือรวมถึงการทำงานพวกนี้เนี่ยรวมกันแล้วมันเป็นโปรเจกต์อะไรได้บ้างคำตอบก็คือเป็นได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการจินตนาการเลยฮะตัวอย่างครับผมในการทำสถานีวัดอากาศอัตโนมัตินะจนถึงเครื่องทำกาแฟนะฮะแล้วก็ใหญ่ไปจนถึงว่าระบบอัตโนมัติในฟาร์มสัตว์เนี่ยก็สามารถทำได้ด้วย Arduino เช่นกันครับซึ่งแน่นอนครับเจ้าตัว Arduino เนี่ยมันเป็นรูปแบบของบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เนาะตัวนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะฮะแต่ว่ายังมีหลากหลายรุ่นมากๆเลยครับให้เราเลือกใช้งานเนาะแต่ที่เราฮิตๆเราก็เห็นว่าเขานำมาใช้งานกันบ่อยๆเนี่ยก็คือ Arduino รุ่น Uno หรือว่า UNO นั่นเองนะครับถ้าเกิดมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะรู้ว่าหน้าตาโครงสร้างเป็นยังไงมาดูไปพร้อมกันครับโอเคครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับผมก็คือบอร์ด Arduino นั่นเองเนาะแน่นอนครับขนาดของเขาเนี่ยมีแค่ขนาดเท่าฝ่ามือเท่านั้นเองเนาะตัวส่วนแรกที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือส่วนของภาคจ่ายไฟนั่นเองครับก็คือบอร์ด Arduino เนี่ยจะสามารถใช้แหล่งจ่ายไฟจากภายนอกเข้ามาในบอร์ดก็ได้นะอารมณ์แบบเสียบถ่านแล้วก็ใช้ได้เลยอ่ะโดยเราจะเห็นขาที่เขียนว่า VIN ครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือตัวที่รับไฟฟ้าจากภายนอกเข้ามาเนาะก็เสียบสายลงไปครับแล้วเราก็จะเห็นขาที่เขียนว่า5โวลต์นะผมก็คือ 5V ตัวนี้เนี่ยใช้จ่ายไฟแรงดัน5โวลต์นะครับแล้วก็ 3.3V ในลักษณะเดียวกันครับ
ส่วน GND ที่เราเห็นนั่นก็คือขา ground นั่นเองนะฮะ
แน่นอนครับผมการจ่ายไฟเฉยๆเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ระบบเนี่ยสามารถทำงานได้เนาะสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือการ Input แล้วก็ Output ครับ Arduino เนี่ยมีพอร์ตสำหรับการ Input Output เนี่ยในรูปแบบดิจิตอลครับผมทั้งหมด 14 ขาเนาะตั้งแต่ขาที่ 0 จนถึง 13 นั่นเองครับเป็นแหล่งในการจ่ายไฟแล้วก็ส่งสัญญาณในการ Input Output ให้กับอุปกรณ์ต่างๆนั่นเองเนาะแน่นอนครับเขายังมีพอร์ตในการรองรับ Input Analog ด้วยนะผมทั้งหมด 6 ขาก็คือ A0 ถึง A5 นั่นเองฮะโดยเขาเนี่ยจะทำการอ่านสัญญาณ Analog ครับผมแล้วก็แปลงค่าให้อยู่ในรูปแบบของที่ดิจิตอลอ่านได้เนี่ยก็คือตั้งแต่เลข 0 จนถึง 2023 เลยนั่นเองฮะและส่วนต่อมาครับผมก็คือส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์เนาะแน่นอนครับผมว่าส่วนนี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับสมองหรือการทำงานหลักของเจ้าตัว Arduino นั่นเองฮะเรียกง่ายๆก็คือเหมือน CPU นั่นแหละนะครับมาดูในส่วนของการควบคุมซอฟต์แวร์กันบ้างดีกว่าครับผมการที่เราสามารถเขียนโปรแกรมลงไปใน Arduino ได้เนี่ยเราจะใช้โปรแกรมนะผมที่ชื่อว่า Arduino IDE นั่นเองครับแนะนำเขียนหลักๆเป็น C C++ เข้าไปจะดีที่สุดฮะโดยเมื่อเราเปิดโปรแกรมมาเนี่ยจะเห็นฟังก์ชันหลักอยู่ 2 ฟังก์ชันก็คือ Setup กับ Loop นั่นเองครับ Setup ในที่นี้จะมีไว้ทำการประกาศค่าเริ่มต้นของพอร์ตต่างๆนะฮะและส่วนต่อมาก็คือส่วนของ Loop นั่นเองครับส่วนนี้จะเป็นส่วนของการกำหนดการทำงานเพื่อให้เจ้าตัวบอร์ดเนี่ยทำงานวนซ้ำไปเรื่อยๆครับแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่มีอุปกรณ์บอร์ด Arduino ของตัวเองเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเขาได้นะทดลองใช้งานฟรีแล้วก็รวมถึงเขียนโค้ดกำหนดการทำงานให้เขาฟรีเหมือนกันนะพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเจ้าบอร์ด Arduino เนี่ยรองรับการใช้งานเซ็นเซอร์อะไรหลากหลายเลยนะแล้วแต่เราจะเขียนโปรแกรมเข้าไปเลยนะครับเห็นบอร์ดจิ๋วๆอย่างนี้แต่ประสิทธิภาพของมันไม่ธรรมดาครับและทั้งหมดนี้ครับผมก็เป็นรายการสาระเดฟใน 3 นาทีของเรานั่นเองครับถ้าเกิดถูกใจชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยเนาะสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเหมือนกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย